สวัสดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ห้องผู้กองน้ำสิ่งดินดอนครับ วันนี้กลับมาพบมาพ้อกันเป็นประจำคือเก่าครับ บรรยากาศยามแลงเย็นชื่นฉ่ำ ฝนโปรยปลาย ฝนมันตกครับช่วงนี้ ยังว่าละ มันเข้าสู่โหมดหน้าฝนละ เราต้อง เรียนหาเงินหาทองได้ปัญหาเกิดขึ้นคือ โอ้มันมื่นหลาย สไลด์ดินสไลด์ลงข้างป้าอ้อยเพิ่นบ่กล้าขยับกระจงไว้หันก่อน นี่แหละเขาหน้าฝนแล้วก็จะเฮ็ดงานยากแน่ครับ ปันห่วงแต่บักนี่แล้วมันสิออกได้บ่ไหนบ่ฟรีลุยๆเลย สากะ ดินก็ได้ครึ่งนึงแล้วแหละ งามอยู่ดินเป็นหิน ก็ลำบากนะครับช่วงหน้าฝน ทีมงานกันนอนบ่ ปกติก็นอนบ่สองคนมื้อนี้คือสิได้นอนหลายคนอยู่ละ ยันยันหว่างอยู่ละรถออกบ่ได้ครับ เจ้าผู้โซ่ก็ เซข้างทางแล้ว โอ้ทุกข์ยากลำบากหลาย ผู้ใดที่อยากคิดอยากออก รถดำรถแมคโคร ก็คิดหน่อยนะครับเด้อมันก็ถามว่าได้เงินบ่ได้เงินอยู่ แต่ลำบากได้หลายความลำบาก ไว้นอนกับลูกกับเมียดอก อยู่ทงอยู่ท่าพี่ละ เอาก็บ่มีหยังเอาให้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเย็น กับอาชีพอันนี้ล่ะหาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำ โอ้โทรศัพท์กูไปละถึงน้ำอ่ะ โอ้ยตายพี่น้อง เบิ่งครับว่ามันลำบากลำบนส่ำใด กว่าสิได้เงินมามันบ่ได้สบายได้ครับพี่น้อง ก็เป็นข้อคิดว่าคนที่จะ ออกรถ มาแล่นหาเงินหาทอง ถามว่าเลี้ยงได้เงินมันได้อยู่ล่ะ มันก็แมคโครก็หาเงินมื้อเกือบหมื่น รถดำก็ หาเงินมื้อละพันกว่าบาทสองพัน แต่มันก็ต้องแลกมาเอาความ ก็ลำบากลำบนแน่นี่แหละถ้าหน้าฝนแล้วก็จั่งซี้ล่ะครับ จื้น แฉะก็ตามภาพที่เห็น บ่ได้นอนกับลูกกับเมียดอก แต่ถ้ารถหกล้อนี่ก็ได้นอนอยู่ ถ้ามันไกลนี่ก็เที่ยวไปก็ต้องนอนบ่ครับ แต่แมคโครนี่เถ้าแก่แมคโครนี่ เถ้าแก่แมคโครนี่ นอนบ่นะครับบ่ได้นอนกับลูกกับเมียดอก อันนี้ล่ะให้พี่น้องคิดดีๆว่า <laughs> สิออกมาดีบ่หรือจั่งใด แต่อยู่ไกลบ้านนั่นเลี้ยวแล้วครับผมเห็นลายอะไรทีมงานแล้วครับ โอ้แม่ออกแม่ออกบ่ค่อยนั่นปานใดก็ ยังว่าทำเนี่ยนั่นล่ะ ก็พิจารณาเอา ก็มันก็ทุกอาชีพมันก็มี ทุกอาชีพมันก็มียากมีง่ายครับ แต่คนใจรักแท้อยู่ไหนก็อยู่ได้ครับกับทีมงาน รถแมคโครขุดดินหาตังค์ อ่ะอยู่ได้ก็ต้องเข้าใจรักสักอย่างครับ ก็ให้เบิ่งอีกด้านหนึ่งว่ามันลำบากส่ำใด ก็แลกมากับเม็ดเงินที่จะ ก็หาง่ายแน่แมคโครหาเงินได้ครับแมคโครหาเงินได้ เอาก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมรับฟังของผู้กองน้ำสิ่งดินด่วนก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปตลอดไปขอบพระคุณครับ